ค่ะ ติดตามมาด้วยอำเภอพิชัยนะคะสำหรับอำเภอพิชัยนะคะพิชัยเมืองเก่าเล่าขานตำนานประวัติศาสตร์โลกหลานร้อยใจเป็นหน่วยเรือท่องเที่ยวสุขใจนะคะ ตามด้วยคำขวัญของอำเภอพิชัย ถิ่นกำเนิดพระยาพิชัยไส้กรอกใหญ่รสเด็ดแกงเห็ดหอยขมคลื่นลมดนตรีมังคละหลวงพ่อโตพระคู่บ้านนำโดยท่านสุศักดิ์วงศ์ตั้งขอเสียงปรบมือให้กับอำเภอพิชัยด้วยค่ะ อยากกินแกงหอยต้องไปพิชัยอยากกินไส้กรอกนะคะต้องไปพิชัยนะคะแล้วหลังจากงานพระยาพิชัยเสร็จแล้วงานพระแท่นเสร็จแล้วพร้อมๆกับงานพระแท่นก็จะมีงานหลวงพ่อโตนะคะซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองนะคะ ติดตามด้วยหัวหน้าส่วนของอำเภอพิชัย อบต.ค่ะ ถิ่นกำเนิดพระยาพิชัยนะคะ จะมี เดิมท่านชื่อจ้อยเกิดที่บ้านห้วยขาอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ในสมัยปลายกรุงศรีอยุธยาศึกษาอยู่กับท่านพระครูวัดมหาธาตุหรือวัดใหญ่เมืองพิชัยภายหลังจ้อยได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นทองดีหรือทองดีฟันขาวมีความสามารถและความชื่อเสียงอย่างยิ่งในทางเชิงมวยและเชิงดาบจนได้รับราชการกับสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีตั้งแต่ครั้งดำรงตำแหน่งพระยาตากต่อมานายทองดีได้รับแต่งตั้งเป็นองครักษ์มีบรรดาศักดิ์เป็นหลวงพิชัยอาสาเมื่อรับราชการมีความดีความชอบจึงได้รับแต่งตั้งเป็นจมื่นไวยวรนาถพระยาศรีราชเดโชและพระยาพิชัยดาบหักผู้สำเร็จราชการครองเมืองพิชัย ได้รับพระราชทานเครื่องยศเสมอเจ้าพระยาสุรศรีตามลำดับภายหลังข้าศึกยกทัพมาตีเมืองพิชัย2 ครั้งในการรบครั้งที่2พระยาพิชัยถือดาบสองมือออกต่อสู้จนดาบหักไปข้างหนึ่งและรักษาเมืองไว้ได้ดังนั้นจึงได้รับสมญาว่าพระยาพิชัยดาบหัก ไส้กรอกเป็นเอกลักษณ์ของเมืองพิชัยนะคะมีส่วนผสมที่มีคุณค่าทางอาหารนะคะทั้งข้าวถั่วหมูสมุนไพรนะคะ
อันนี้
จะขายคู่กับสถานีรถไฟพิชัยมาช้านาน
ครับนั่นก็คือคำอธิบายของคำขวัญนะครับในส่วนที่สองก็จะเป็นเอกลักษณ์แสดงถึง ท้องถิ่นอำเภอพิชัยในธีมการรณรงค์การเผาส่งเสริม
ค่ะ นี่เป็นหุ่นฟางข้าวนะคะ
การใช้ประโยชน์จากฟางข้าวนะครับ มี ทุกอย่างที่เป็นฟางข้าวนะครับนำ
ค่ะ
หุ่นฟางนะคะ
เสนอ
หุ่นฟางชื่อเพชรนายอินนะคะ
หุ่นฟางข้าวนะคะ
เป็นหุ่นกระบือนะคะ ชื่อว่าเพชรนายอินสุดหล่อค่ะ เป็นขบวนหุ่นฟางนะคะ
ค่ะ
หุ่นฟางที่เราผลิตจากฟางล้วนๆเลยค่ะ
โดยเฉพาะ อำเภอพิชัยนี้นะคะมีข้าวจากนายอินนะคะเป็นข้าวที่อร่อยที่สุดนะคะ
พออยู่ในอินด้วยใช่ไหมคะ
เคยสอนอยู่นายอิน10 กว่าปีเกือบ20 ปี
ค่ะหุ่นฟางตัวนี้นะคะ ชื่อว่าหุ่นฟางเพชรนายอินค่ะ
อันนี้เป็น
ชุดแฟนซีฟางข้าวนะครับ ก็นำเอาเศษจากฟางข้าวมาทำ มาใช้ลด เรื่องของการเผานะครับนำมาประดับตกแต่งผลิตภัณฑ์ชุดแฟนซีต่างๆสวยงาม
เป็นฟางข้าวรูปกระบือนะคะแสดงถึงการประโยชน์จากฟางข้าวและซึ่ง เป็นเศษวัสดุที่เหลือใช้นะคะเป็นขบวนแสดงว่า
ต่อไปก็จะเป็นขบวนผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวนะครับ จะมีข้าวเกรียบว่าวยักษ์ จากตำบลบ้านโคน
รู้สึกปีนี้พี่ชัยมา รูปแบบใหม่นะคะ มีหลายขบวนนะคะ
เขาจะมีข้าวเกรียบว่าวนะครับ ขนมพื้นบ้านของอำเภอพิชัยทำจากข้าวเหนียวดิบ
ไม่ใช่ลับแลเหรอเป็นของพี่ชัยเหรอ
เขาก็มีกันทุกที่ครับเนาะ
อ๋อเดี๋ยวเขาเก็บก็ให้กินแต่กรรมการเหรอ
ครับ
ส่งทางท่านผู้ว่าก็ได้ท่านผู้ว่าจะได้รู้ว่าเขาเก็บว่าวิชัยอร่อยแค่ไหน
ส่วน
โอ้ดูคนปิ้งดิ
ปิ้งกันบนรถเลยนะครับนะแล้วก็นำมาให้ ท่านผู้เกียรติได้ชิมด้วย
พิชัยนี่มีของ อร่อยหลายอย่างนะคะบนรถอะไรคะ
ขนมครกครับ
ขนมครกนะคะ
ขนมครกจากตำบลในเมืองครับ
ค่ะ
โอ้นี่มีขบวนการแค่ขนมครกมาบนรถด้วยนะครับ จะอร่อยขนาดไหนเหมือนกับขนมครกที่อื่นไหมต้องไปชิมจากอำเภอพิชัย
ค่ะ เป็นขบวนกิ่งกาชาดอำเภอพิชัยนะคะขอเสียงปรบมือให้กิ่งกาชาดอำเภอพิชัยด้วยค่ะวันนี้เราเป็นชาวนาแล้วนะคะเป็นการนำเอาฟางข้าวมาประดิษฐ์เป็นชุดแฟนซีต่างๆรวมทั้งการตกแต่งเครื่องประกอบนะคะ
มีขบวน To Be Number One นะครับของอำเภอพิชัยมีขบวนรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนคนพิชัยใส่ใจวินัยจราจร
ค่ะ ค่ะและ พิชัยก็มีของดีเยอะแยะเลยนะคะบ้านเกิดท่านพ่อพระยาพิชัยอยู่ที่บ้านห้วยคานะคะใครอยากจะไปเที่ยวก็เชิญเลยนะคะ
ตอนนี้มีการพัฒนานะครับไปชมและประทับใจครับมีของให้ชมเยอะเลย
สาธารณสุขนะคะ เมาไม่ขับนะคะ ต่อไปเป็นขบวน To Be Number One นะคะและขบวนรถรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนนคนพิชัยใส่ใจวินัยจราจรเป็นชุดการแสดงนะคะ
ครับ น้องๆตรงนี้ก็น่าจะเป็นชุดแสดงแผ่นดินทองนะครับ
แผ่นดินทอง
ก็จะมีผู้แสดงทั้งหมด3วัยด้วยกันวัยเด็กวัยรุ่นวัยผู้ใหญ่ครับ
ค่ะ
ก็จะมีการนำเสนอเรื่องของการปลูกข้าวตั้งแต่ขั้นตอนแรก
อันนี้เริ่มจากวัยเด็กนะคะ
ของการปลูกนะครับจนกระทั่งเก็บเกี่ยว ซึ่งเป็นวิถีชีวิตของคนพิชัยครับผู้แสดงทั้งหมดก็มี
ค่ะ
40 ชีวิตนะครับวัยเด็กจากโรงเรียนนักเรียนของโรงเรียนบ้านคลองโค
ค่ะนักแสดงสอนวัยรุ่น
วัยรุ่นในโรงเรียนพิชัยครับผู้ใหญ่ในกลุ่มแม่บ้านในตำบลในเมืองครับ
ค่ะแล้ว
แค่นี้ก่อนนะคะ